Yeah, yeah. อยากจะรู้ว่ากูเป็นใครจะบอกให้ที่สูงๆเพราะว่าทุกคนต้องเรียกกูจ่าเวลากูอยู่ในฝูงและพวกกูไม่นิยมความกลัวนั่นมันหน้าที่พวกมึงกูทำในตามมึงพลาดและมัวและที่กูได้กันเลยชัวร์ๆคือความสะพรึงกูมีให้มากได้พอ อย่าเอาแต่ฟอยแล้วมึงอย่าเอาแต่ฟอยมึงอย่าเอาแต่ฟอยอย่าเอาแต่ฟอยอยากจะซัดตัวอยากจะงัดตัวอยากจะซัดตัวอยากจะงัดตัว มึงอย่าเอาแต่ฟอยแล้วมึงอย่าเอาแต่ฟอยมึงอย่าเอาแต่ฟอยอย่าเอาแต่ฟอยอย่าคิดว่าเจ๋งทำกันบ่อยอย่าคิดว่าเจ๋งทำกันบ่อยอย่าคิดว่าเจ๋งที่มึงกันบ่อยเขาเรียกว่าเซ็งแค่ถ้ามึงแค่อยากจะลองก็ลองต้องลองต้องรักแทงถ้ามึงแค่ฝอยก็อย่าได้มองไม่งั้นได้กองอยู่ข้างกำแพงมึงอยากจะจ้อก็จ้อกูให้เลยคอว่าย่ออยากให้สตีนกูพอเฮ้ยมึงต้องเรียกกูพ่อทบทวนพยัญชนะก็จะต้องทหารลงท้ายด้วยดอเด็กเมื่อโดนกูปักชนะเพื่อพิหารลงท้ายด้วยทอเด็กเล่นกับกูแล้วโนโนพวกกูหาชิโนโมมึงแค่เด็กกับโมโลแดกมึงเหมือนกับแมคโดนัลด์ยิงกูแหกโมโนไล่กับแรปโรโบกูแพ้เดนแรป for show ไม่หยุดอยู่แค่สโลว์ย้อนกลับไปคิดกับชีวิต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 ของเธอคิดกับสนิทสนิทจะพยายามจะไม่ผิดจะไม่ผิดกูไม่คิดแค่ลองเชิญกูไม่ใช่ว่าเล่นก็ไม่ลองเดินกูเล่นมึงเล่นเล่นเล่นก็มึงเมินยังไม่สนิทปล่อยคิดกูไม่ผิดจะเลยผิดอย่าไปชิดกูจะคิดนั้นมันผิดลองเธออยากจะซัดกูอยากจะงัดกูอยากจะซัดกูอยากจะงัดกู ก็มึงอย่าเอาแต่ฟอยแล้วมึงอย่าเอาแต่ฟอยก็มึงอย่าเอาแต่ฟอยอย่าเอาแต่ฟอยอยากจะซัดกูอยากจะงัดกูอยากจะซัดกูอยากจะงัดกู ก็มึงอย่าเอาแต่ฟอย
เลี้ยต่อเลี้ยต่อ
อย่าเอาแต่ฟอยก็มึงอย่าเอาแต่ฟอยอย่าเอาแต่ฟอย
ยอมยอมเป็นหัวหมายังดีกว่าเป็นหางเสือไม่มีใครสืบเชื้อสายศิลายังมีทางเหลือเพลงที่เขียนกันง่ายง่ายจะตายหาบ้านจะหาเสือต่างที่กูแรปไรพ่ายสยามใต้สยามเหนือขอโทษที่วีนลืมตัวแต่ไม่ใช่วัวลืมตีนมีโฮลิวันซะจนแคดดี้ส่วนตัวเขากลัวจะลืมซีนอยากเก็บกูให้ยืนยิงกดของผู้ร้ายที่ปล้นไปแล้วไม่แคล้วก็คงไม่คืนซีน ผมจบก็ส่งผู้เลี้ยวฉันกันเขาไม่มาสบทกูวีรับลายกูจบไม่แค่บทปีห้ามยังไม่แก้ไปสอบก็ยังไม่จบคดีเพราะคำพูดไม่ประเทืองปัญญาเวลาดูแล้วฟังมึงเรื่องรู้สึกว่าเปิดกัญชาทำไมต้องให้ของมาเจอเรื่องไม่พัฒนาควรปล่อยกันได้กันได้ทุกสัปดาห์เป็นกองไม่ใช่ของหอยที่มึงยังไม่สูงกันที่มึงจะขอสอยทิ่มแทงจะทะลุไปที่คอหอยเรามาเดือดจนพระโทษทำให้ท้อถอย Everybody know my stilo Better be ใช้ได้ฮิต when I feel มึงก็รู้ว่ากูคือ พี ไนน์ คิดจะเป็น พี วัน ทู three for me no
อยากจะซัดกู อยากจะซัดกู อยากจะงัดกู มึงอย่าเอาแต่ฟอยแล้วมึงอย่าเอาแต่ฟอยมึงอย่าเอาแต่ฟอยอย่าเอาแต่ฟอยอยากจะซัดกู อยากจะงัดกูอยากจะซัดกูอยากจะงัดกู มึงอย่าเอาแต่ฟอยแล้วมึงอย่าเอาแต่ฟอยอย่าเอาแต่ฟอยอย่าเอาแต่ฟอย yo คิดแต่อยากจะเทียบแต่มึงยังไม่เคียงกูว่าพวกกูอยู่แถวหน้ากูให้พวกมึงช่วยเอียงดู yeah แรปไปสิบปีแต่ยังไม่ใช่สำเนียงกูพวกปากมึงได้แต่ยังก็ยังไม่พ้นสังเวียนกู yeah fuck you มองกูไม่ชักจะมองมึงจะแล้วกันไปฟังกับพ่อหรือมึงจะพอหรือสั่นไม่คอกูไม่ได้มองพวกมึงมึงชอบโอเคกู no play กูไฟอะ It's your game no name so same ถอยเหอะ no fake มันไม่จำเป็นต้องมีท่าลีลาเวลากูชี้สบายสบายแบบอากาศตีกูชี้ฟ้าตามสัญชาตญาณไม่ใช่บังเอิญกูเกินกว่ามาตรฐานอยากจะแรปให้ได้สักครึ่งของกู yeah uh, hip hip hop Moon is here drop verse I drop bomb เหมือนกู drop the nuclear I ain't here for the fear you ain't here for the years Step the game up
เอาเครื่อง
ให้มึงเลีย so yeah อยากจะซัดกูอยากจะงัดกู
เอาเครื่อง เครื่องขอโทษ
อยากเอาแต่ฟอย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 อยากจะซัดกูอยากจะงัดกูอยากจะซัดกูอยากจะงัดกู ก็มึงอย่าเอาแต่ฟอยแล้วมึงอย่าเอาแต่ฟอยมึงอย่าเอาแต่ฟอยอย่าเอาแต่ฟอย
ต่อให้งัดทุกคำทั้งร้อยแปดก็ยังไม่เท่าหนึ่งภาพที่กูนำแจกจำแนก เอ็ม ซี ที่เอาแต่เห่ายัดเข้าโรงจนแหลกคิดว่าแตกฉานกันสารในเพลงมึงมีเท่าเศษอาหารปฏิเสธทุกการเผชิญหน้าและยกตัวเทียบทหารการันตีว่ายากเกินกับสันดานที่อยากเจริญปล่อยเป็นกิจวัตรทุกคนก็ทราบว่ามึงมันยากจะเกินอุปโลกคิดตั้งตนไว้เกินไฟตั้งนกจะเรื่องเล่านิทานหรือเจตจำนงที่ยังมีลมหายใจ I stay sharp like a crafted razor. Anybody trying to test you best believe I bring your pain for wages. Later you being killed by Bangkok Raiders. So bring the true motherfuckers don't commentators. Despite shield by the time I be feeling killing them. No love for fuckers, so we check this swallow. Your best speech can't even take my synonym. Skill after skill make you feel like Asian shrinking man.
อยากจะซัดกูอยากจะงัดกูอยากจะซัดกู
เพื่อนป๊อกเพื่อนป๊อก
มึงอย่าเอาแต่ฟอย
เพื่อนป๊อกเพื่อนป๊อก
อยากจะซัดกูอยากจะงัดกูอยากจะซัดกูอยากจะงัดกู ก็มึงอย่าเอาแต่ฟอยแล้วมึงอย่าเอาแต่ฟอยก็มึงอย่าเอาแต่ฟอยอย่าเอาแต่ฟอย